ดีค่ะ ก่อนอื่นนะคะติ๋มต้องขอบคุณยอดวิว แล้วก็ผู้ติดตามนะคะ ไม่คิดว่า จะมีคนมาติดตามเยอะขนาดนี้ให้ความสนใจน้องไนท์ขนาดนี้ค่ะ ก็ถ้าเกิดว่ามีอะไรเกี่ยวกับการเรียนของน้องไนท์นะคะ การขึ้นม.1 อะค่ะ ยังไงแล้วติ๋มก็จะแนะนำนะคะ ให้น้องเก่งกว่านี้อีกนิดนึงก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ยังเพิ่งจะเริ่มเรียนรู้นะคะ เนาะใช่ไหมเพิ่งจะเริ่มเรียนรู้อะเนาะแล้วก็อะไรที่ว่า
ครับ
FC ถามมาก็ติ๋มจะ ค่อยตอบคำถามให้นะคะ ค่อยๆตอบค่ะ เพราะช่วงนี้ก็คือน้องก็ยังมีเรียนพิเศษอีกเยอะอะค่ะ ก็จะทยอยให้ทำคลิปให้ดูนะคะ แล้วก็ยังไงต่ออีก
ก็ <laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณดิ ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณอะไรอีก ขอบคุณอะไร ขอบคุณที่
ติดตามครับผม
แล้วก็ มีอะไรที่โรงเรียนก็จะแนะนำ
ให้นะครับ
ใช่ไหมที่โรงเรียนอะใช่ไหม
อืม
ก็ขอฝากน้องไนท์ด้วยนะคะ ช่วยติดตามน้องด้วยนะคะ แล้วก็ป้าติ๋มด้วยค่ะ มีอะไรก็เดี๋ยวติ๋มจะทำคลิปออกมาให้ดูนะคะ
ครับครับ
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ลงมาใส่ก็น้ำยา นี่เป็นน้ำยาอะไร อันนี้เป็นน้ำยาซักกับแฟบนะ ใส่ลงไป ใส่ลงไปในเครื่องซักผ้า แล้วก็เอาผ้าใส่ลงไป นี่นะ แล้วพอน้องไนท์ใส่เสื้อผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมน้ำยาแล้ว ทีนี้ก็กดปุ่มกดปุ่มตัวนี้เสร็จแล้วปุ่มตัวไหนต่อ ไม่ใช่ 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 ตัวเนี้ย โอเค ปล่อยเลย ปล่อยเลย เพราะเดี๋ยวน้ำเขาจะลง น้ำเขาก็จะออกมาแบบนี้ใช่ไหม พอน้ำเขาเริ่มได้ครึ่งถังแล้วก็ เดี๋ยวน้องไนท์ค่อยเอาแฟบใส่ พอเอาแฟบใส่แล้วก็ปิดฝาเลยนะลูก เนี่ย ก็มันจะมีแค่กดปุ่มนี้ กับปุ่มนี้ แล้วก็ปุ่มนี้มันเป็นที่ไอ้น้ำอะไรแฟบอะไรพวกเนี้ย เพราะเครื่องซักผ้าป้าติ๋มเป็นรุ่นของรุ่นเก่าไง รุ่นสมัยเก่าของพ่อใหญ่หลายปีแล้วป้าติ๋มอยู่ก็10 กว่าปีแล้วเครื่องนี้ก็ ประมาณเกือบ30 ปีแล้วเครื่องซักผ้าเครื่องเนี้ย ก็แค่4 โล 4 โล 2เองเนี่ยเครื่องเนี้ย เดี๋ยวพอสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะใส่แฟบนะ เห็นไหมเห็นไหมเครื่องมันหมุนละ เดี๋ยวเราจะใส่แฟบ ตักแฟบใส่เลยลูก ตักแฟบใส่ ไหนเอาให้ป้าติ๋มดูด้วย ใส่ลงไปให้ดูด้วย เนี่ยช้อนหนึ่งใส่ลงไปเลยลูก ปกติมันก็จะมีช่องให้ใส่อะค่ะแต่ว่า ไม่ใส่ใส่แบบนี้ก็ได้แล้วก็ปิดฝาเลย เดี๋ยวเครื่องมันก็จะไอ้นี่เองโอเค นี่ก็ ทำอะไรเนี่ย ฝึกทำอะไร ฝึกตากผ้าใช่ไหม
ครับ
อันนี้ก็ฝึกให้ตากผ้านะคะก็จะเป็นอันนี้จะเป็นเสื้อนักเรียนเขา อันนี้เป็นตัวนี้ใส่ทุกวันนะคะ เขาก็จะมีเสื้อใส่ไปแล้วก็ถอดแต่ตัวนี้จะเป็นตัวข้างใน นะคะ เป็นสีขาว ฝึกให้ซักผ้าตากผ้าค่ะ แล้วเดี๋ยวออกไปตากแดดข้างนอกนะลูก เดี๋ยวไปตากแดดข้างนอก อะไรเธอ อะไร ฮะ ทำหน้าที่ไปสิ ทำอะไรเหรอวันนี้ ล้างอ่างอาบน้ำเหรอ
ครับ
ขยันจริงเลยเนาะ ขยันจริงเด็กคนนี้ เดี๋ยววันนี้ก็ต้องมีเรียนพิเศษอีกใช่ไหมวันนี้ยาวเลยใช่ไหม
ครับ
ล้างอ่างอาบน้ำนะคะ แต่ลืมเอาฝานี่ปิดลงไปเนี่ยนะคะ ล้างเสร็จแล้วแต่ลืม ก็ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ล้างเสร็จละ เนี่ย จะให้เป็นหน้าที่ของเขาทุกอาทิตย์นะคะล้างอ่างอาบน้ำ นะคะ ให้มีความรับผิดชอบด้วยค่ะ เรียบร้อยแล้วอ่างอาบน้ำ ไหนดิดูดิไหนกระใบกะเพราไหนโหระพา ดูสิไหนกะเพราอ่ะ ดูดิ ไอ้นั่นไม่ใช่ ไอ้นั่นต้นมะเขือเทศ ไหนดูดิกะเพราต้นไหน กะเพราต้นไหน แล้วเด็ดยังไง เด็ดกะเพราเด็ดยังไงที่ป้าติ๋มสอนไม่ใช่ แล้วเด็ดอย่างนั้นนะมันจะแตกยอดใหม่ได้ยังไงอะนายเอ้ย นี่ เด็ดตรงเนี้ยให้มันแตกยอดใหม่ เด็ดเนี่ย เด็ด เห็นไหมผิดแล้ว แล้วถ้าน้องไนท์ตัดเด็ดอย่างเงี้ยแล้วมันยอดใหม่มันจะขึ้นได้ไงอ่ะดูดิป้าติ๋มบอกอ่ะเนี่ย แล้วยอดใหม่มันจะโผล่ตรงไหนอ่ะดู เธอแล้วยอดใหม่มันจะโผล่ได้ไงอ่ะเพราะติ๋มบอกอ่ะเนี่ยให้เด็ดตรงนี้เนี่ย เด็ดตรงนี้เห็นไหม ยอดใหม่ก็จะโผล่ขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะโผล่ ถ้าน้องไนท์ไปเด็ดตรงเนี้ย แล้วกะเพรามันจะโผล่ได้ไงอ่ะเนี่ยยอดเนี้ย เอาลองใหม่สิ เอาต้นนี้ดูดิ เอาเด็ด ไหน ไม่ใช่ป้าติ๋มไม่ได้บอกให้ทำอย่างนี้นี่ ตรงนี้เนี่ยเพื่อที่ว่าตรงยอดสองยอดนี้เราอย่าเอาออกเนี่ย ยอดตรงนี้ยอดอ่อนกับตรงนี้เราไม่ต้องเอาออกเนี่ยเรามาเด็ดเอาตรงเนี้ยใช้เล็บเงี้ยจิกเอาตรงเนี้ย เนี่ย ตรงนี้มันก็จะเหลือเห็นไหมเนี่ย แล้วตรงนี้เขาก็จะแตกใบพวกนี้เขาก็จะแตกขึ้นมาใหม่ตรงนี้เขาก็จะขึ้นมาใหม่เนี่ยถ้าน้องไนท์ไปเด็ดส่วนตรงนี้ออกอ้าวก้านตรงเนี้ย มันก็ตรงนี้มันก็จะไม่โผล่มันก็จะนี่มันก็จะเหลือแค่ตรงเนี้ย ถ้าไม่งั้นก็ตรงเนี้ยอ้าวถ้ามันตรงนี้ยอดมันอ่อนใช่ไหมยอดมันอ่อนแล้วก็มาเด็ดส่วนตรงนี้ได้อ้าว เดี๋ยวป้าติ๋มทำให้ดูก่อนอ้าวเนี่ย เห็นไหมเนี่ยติ๋มทำให้ดูเนี่ย แล้วถ้าเราเห็นตรงนี้ใช่ไหมมันอ่อนใช่ไหมก้านตรงนี้มันอ่อนตรงนี้มันแข็งตรงนี้มันขึ้นใหม่ไม่ได้เราก็มาเด็ดเอาตรงนี้สิเนี่ย เห็นไหมเหมือนเรียนหนังสืออะเหมือนน้องไนท์เรียนหนังสือป้าติ๋มก็ไม่ได้เรียนหนังสือแต่ผักป้าติ๋มก็พอรู้อ่ะเนี่ย เห็นไหมเนี่ย ยอดกะเพราเนี่ยต้องเด็ดตรงนี้เนี่ยติ๋มจะสอน โตขึ้นเราจะได้รู้ เด็ด จำเอาไว้เนี่ยใบโหระพาเหมือนกัน เนี่ย ใบโหระพาเนี่ยนะต้นเนี่ยต้นใบแมงลักนี้ใช่ไหมพอดอกมันเริ่มออกเยอะมันแก่เงี้ย พอมันเริ่มแก่มันก็จะเป็นเม็ดใช่ไหมเป็นเม็ดถ้าเราอยากให้มันแตกบ่อยๆเราก็เด็ดรีบเด็ดเนี่ย เด็ดกะตรงเนี้ยเดี๋ยวเขาก็จะแตกใหม่เนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวป้าติ๋มจะออกมาเด็ดละ เนี่ย มันเริ่มแตกเยอะแล้วฝนตกเห็นไหมเริ่มออกดอกแล้วเดี๋ยวป้าติ๋มจะลวกเนี่ย แล้วก็เด็ด ใบแมงลักเนี่ย เริ่มแตกยอดงามละ แซ่บไหม
อร่อยครับ
เป็นผัดกะเพรา กับน้ำซุป อร่อยภาษาญี่ปุ่นว่าอะไร
โออิชิ อุไมก็ได้
อุไมก็ได้ โออิชิก็ได้ แล้วสไตล์วัยรุ่นผู้ชายเขาพูดยังไง
หืม
วัยรุ่น
อุไมละมั้ง
อุไม
อืม
เหมือนน้องฮีโร่กิอ่ะพูดอ่ะเหรออุไมอ่ะ กินข้าวเสร็จก็เดี๋ยววันนี้จะมีเรียนพิเศษยาวเลยนะคะ ทั้งภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ทั้งวิชาคณิต น้องไนท์องุ่นพันธุ์นี้ที่อยู่ที่โรงเรียนน่ะ องุ่นพันธุ์นี้นะคะเขามีให้เด็กนักเรียนกินแล้วก็อะไรนะน้องไนท์กินไปทั้งเปลือกใช่ไหม น้องไอพันธุ์เนี้ยเขาจะทิ้งเปลือกนะคะเขาก็จะดูดกินแต่ไอตัวเนื้อข้างใน แต่น้อง <laughs> วันนั้นที่โรงเรียนเขามีให้แล้วน้องไนท์เขากินไปทั้งเปลือกเพื่อนบอกว่าไม่เปลือกอย่ากินนี่ค่ะ เขาก็จะกิน เนี่ยข้างในเนี่ยแค่นี้เอง นี่นะคะเปลือกเขาก็จะทิ้ง แต่น้องไนท์กินหมดเขาบอกเขามาเล่าให้ฟังไงคะเขาบอกว่าเพื่อนบอกว่า ไนท์กินเปลือกองุ่นไปด้วย องุ่นพันธุ์นี้เขาจะเอาเปลือกทิ้งนะคะเขาก็จะกินแต่เนื้อมันไง เนื้อองุ่นเงี้ยเปลือกนี้เขาก็จะทิ้ง นะคะแต่น้องไนท์เขาบอกว่าเปลือกมีวิตามินกินไปเถอะ เพราะว่าเนี่ยค่ะองุ่น มันก็จะมีพันธุ์นี้ก็ บางคนเขาก็ชอบเอาเปลือกออกแต่พันธุ์นี้ต้องเอาเปลือกออกเปลือกมันก็จะหนาๆค่ะ เปลือกหนา แต่หวานค่ะ เดี๋ยวติ๋มจะลงไปข้างล่างนะคะ เพราะว่าครัวติ๋มอยู่ข้างบนบ้านค่ะ ติ๋มจะลงไปข้างล่างว่า วันนี้วันหยุดนะคะเขาทำอะไร ลงไปข้างล่างนะคะ ไปดูว่าเขาทำอะไร เดี๋ยวไปดูห้องหนุ่มน้อยนะคะ ครัวติ๋มอยู่ข้างบนบ้านค่ะ ครัวอยู่ข้างบนบันไดเนี่ย ขึ้นไปข้างบนค่ะ ติ๋มแอบดูเขาเรียนพิเศษ เขาเรียนพิเศษ เขาต้องปิดประตูห้องเอาไว้ค่ะ เขาไม่อยากให้ป้าติ๋มได้ยิน วันนี้เขามีเรียนพิเศษ ถ้าเป็นวันหยุดอ่ะเขาจะเรียนพิเศษนะคะ ก็ จะให้เขาเรียนพิเศษ เพราะว่า เพราะหนึ่งคือน้องไนท์มา ม.1ช่วงเทอม2เนี่ยนะคะ แล้วภาษาคือเขาก็ยังไม่ค่อยจะ ก็ได้อะค่ะ เพราะว่าตอนที่ก่อนที่จะมาเนี่ย ก็คือให้เรียนล่วงหน้าพื้นฐานไว้ก่อนแล้วค่ะ แล้วก็พอมาเรียนที่ญี่ปุ่นม.1เทอม2ใช่ไหมคะ ก็เทอม1ไม่ได้เรียนกระโดดขึ้นไปเรียนเทอม2เลย ก็ คือม.1ยังไม่เคยเรียน ก็ต้องเอาแบบให้ครูสอนแบบให้รู้ให้ได้ทันเพื่อนนะคะ ก็เลยเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะให้เขาตื่นสายหน่อย เสาร์อาทิตย์จะให้ตื่นสาย แต่วันธรรมดานี่ต้องตื่นเช้าค่ะ คือเหมือนอย่าง6 โมง 6 โมงที่บ้านเรา 6 โมงที่ญี่ปุ่น ก็ตี 4บ้านเราค่ะ 6:40เนี่ยเขาก็ต้องตื่นละ ก็ทำนู่นทำนี่เสร็จกินข้าวเสร็จก็ไปโรงเรียน7:30อะค่ะ เรื่องเวลาก็ต้องปรับอะไรอีกหลายๆอย่างอะค่ะ ก็เสาร์อาทิตย์ก็เลยให้ตื่นสายหน่อยนึง เพราะว่า ก็สายๆก็จะมีเรียนนะคะ
また、サウナは軽い粉を輸入しないで日本で作れるようになって、値段も安くなりました。
5時方と6、7、8、9、10時までしても。
อันนี้เป็นก้อนถ่าน ก้อนถ่านญี่ปุ่นนะคะ ก้อนถ่าน เขาจะขายเป็นลังนะ ลังนี้มีอยู่3 กิโล ราคานี่ถึงไม่รู้นะคะ ก้อนถ่าน นะคะ
最後までご視聴ありがとうございました。
見えるの。本当に見えるの。
ป้าติ๋มติดได้แค่นี้ไม่เป็นไรนะ ลองชิมหน่อย
เบียร์
どうだ、赤くねべ、赤くねべ。あ、大丈夫、赤くねえから。大丈夫。赤い時ダメだけど、赤くねかったら大丈夫。
ไม่ใส่น้ำจิ้มมาเลย
อ่ะ
โอ้โหนายเฮีย
ลองกิน
ใส่ผงล่าอีก
ถ้าไหน
ลองชิมดูก่อนวันนี้ไป เดี๋ยวอันนี้วอร์ม
のんちゃんごめんね。 <laughs> ごめんね。
อันนี้วอร์ม
うん。
วอร์ม23,000 sub ก่อน
ちょっとぬるいな。
23,000
วอร์มวอร์ม
ฉลองไง
เดี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
これはどうかな。
โรยมันโรยไม่ค่อยติดอะแล้วก็โรยไม่เยอะด้วย ไม่รู้ว่าหาอะไรที่มันโรยเฉยๆได้
มันเร่งด่วนไงแล้วเจ้าเรียนอยู่ไงจะไม่กล้ารื้อเสียงดัง
これでいいかも。
เฮ้ยไม่เป็นไร
เดี๋ยวกลัวจะเสียสมาธิ
คณิตศาสตร์ ไม่ต้องห่วงเลย ที่ฉัน ไม่ออก ฉันต้อง
ลองเอาไอ้นั่นมาลงหน่อยดิ ไอ้นั่นน่ะไอ้ซองนั้นน่ะอันนี้เผ็ด เออเอาโรยเนี่ยโรยพริกอ่ะ
โรยในเนี้ยเลย
อืม เขาบอกให้โรยอ่ะ
โรยเข้าไปเลย
เขาก็บอกให้โรยอ่ะ
ไม่นะโรยตอนเสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่เขาบอกให้โรยตอนย่าง
ไม่โรยในปกติกินตอน
แต่ส่วนใหญ่ถ้ามันโรยมันจะเปลืองนะแม่เขาทาแป้ง
มันไม่มีผงอะ หาที่ใส่อันนี้ไม่ได้
เอาอันไหนของลุง
ของลุงเอาหมูด้วยให้แกหน่อย
上がるかな。落ちねえだろうな。
อาริกาโตเนะ
โอ้โหแค่นี้มาฉลองอะไรเนี่ย
ないちゃんがの、取っただけであの件になったの。
มันใช้เวลานานยากนานมาก
2万9000件になったか。3万7000円だ。
ทำไมเธอไม่แชร์
こういうのは、
ยอด
塩。
อ๋อเหรอ
これわからない。
ですね。
辛い。
辛いです。
辛い。
これは。
ใช่
あれ、塩コショウないかな。塩コショウ。わかる？
รู้เรื่อง
あ、
塩と胡椒。
เขามีเพื่อนเยอะ
ありません。欲しいです。
うん。
あ、じゃあ、これね、豚肉はたくさんです。
うん、自分でやってみて。
はい。
ลุงบอกให้น้องไนท์ทำลุงไม่ท
見たってダメだよ。これ、こうしなきゃ。こうしなきゃ。ね。
ำกุ้ง
揚げっぱなしはダメ。
กุ้งแค่
こうしなきゃダメ。
300เยนเองกุ้ง ถูกมากเลย หมู
โอ้
รู้แล้วคอนโดทีหลังอ่ะถ้ากินย่างเนี่ยไปซื้อหมูแบบนี้
大丈夫。
ขอเป็นเพื่อนกันใคร
โอ้
自分でやってみてわかるね。
ขอบคุณครับเลย
ครับ
ขอบคุณแล้วก็ว่า
อย่ามอง
กดติดตามช่อง เยอะๆด้วยนะครับ
เจอกันครับ
บ๊ายบาย